คำถามต่อไปก็ถามว่าเพราะอะไรนะครับจึงมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่ามีแต่ผู้สูงอายุ นะถึงสนใจที่จะเข้าวัดสนใจที่จะมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ ก็ตอบง่ายๆว่าเพราะว่าคนที่ มีอายุมากหรือว่าเป็นสวเป็นผู้สูงวัยเนี่ย ก็มักจะเป็นผู้ที่ไม่ประมาทมัวเมาในการดำเนินชีวิตเพราะว่าเขารู้ว่านะความตายเนี่ยจะต้องมีแก่เราแน่ๆนะไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้หรือวันถัดๆไป เพราะว่าพระพุทธองค์เนี่ยก็ทรงสอนเสมอว่าให้เราพิจารณา อภิณหปัจจเวกขณะ5ก็คือพิจารณาอยู่เนืองๆพิจารณาทุกวันก็คือเรามีความแก่เรามีความเจ็บเรามีความตายเรามีความพัดพรากเรามีกรรมเป็นของของตนนะครับไม่สามารถที่จะหลีกพ้นไปจากสิ่งเหล่านี้ไปได้ทั้ง5สิ่งเนี้ยนะพระองค์ก็ทรงบอกว่าให้พิจารณาอยู่เนืองๆทุกวันนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ คนที่มีอายุมากเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูง มีชั่วโมงบินสูงนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวก็คือผ่านฤดูกาลมา ยาวนานเขาเรียกว่าเป็นผู้รู้ราตรีนานนะครับเข้าใจในเรื่องของโลกธรรมเป็นอย่างดีคือผ่านการมีสุขมีทุกข์ ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศแล้วก็ผ่านในเรื่องของการนินทาผ่านในเรื่องของการสรรเสริญมาหมดแล้ว เขาเรียกว่าต้องผ่านวัยอย่างน้อย4วัยมาแล้วนะจึงจะเข้าใจโลกเป็นอย่างดีก็คือวัยต่อแตะก็คือวัยเด็กวัยเต่งตึงก็คือวัยรุ่นแล้วก็วัยตรงเตงก็คือวัยแก่ชราแล้วก็วัยที่ต้องตายอย่างแน่นอนเขาเรียกว่าเริ่ม นะรู้แล้วว่านะ คนเราเกิดมาเนี่ยก็มีแก่มีเจ็บมีตายเพราะนั้นเนี่ยจึงเริ่มเห็น คุณค่าเริ่มเห็นประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนาในเรื่องของการสั่งสมบุญในการบำเพ็ญกุศลเพื่อประโยชน์ใน ภพภูมิต่อไปนั่นเอง ต่อมาก็คือสิ่งสำคัญเลยก็คือผู้สูงวัยนะครับหรือว่าผู้ มีอายุมากเป็นผู้รู้ราตรีนานเนี่ยก็มักจะเป็นผู้ที่เห็นภัย เห็นภัยในสังสารวัฏก็คือเห็นว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยเสมือนพระพุทธองค์เนี่ยพระองค์ทรงเห็นความเกิดแก่เจ็บตายแล้วเห็นเทวทูตทั้งสี่แล้วเนี่ยพระองค์ก็ทรงแสวงหาหนทางดับทุกข์เพราะฉะนั้นนะผู้สูงวัยเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะก็เห็นภัยในสังสารวัฏดังเช่นพระพุทธองค์เหมือนกันทีนี้ภัยในสังสารวัฏเนี่ยก็คือทำให้ นะผู้สูงวัยเนี่ยเป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทนั่นเองเพราะว่าผู้สูงวัยเนี่ยจะรู้ว่าถ้าประมาทนะครับไม่สั่งสมบุญกุศลไม่สร้างบารมีเอาไว้ไม่สั่งสมบุญเอาไว้เป็นเสบียงในภพภูมิต่อไปเนี่ย ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดละโลกนี้ไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่สั่งสมบุญก็จะไปสู่ทุกขติภูมินะทุกขติภูมิก็คือมีตั้งแต่ นรกนะไปเกิดเป็นสัตว์นรกไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายหรือเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ผู้ไม่ประมาทผู้เห็นภัยในสังสารวัฏจะหมั่นสั่งสมบุญเอาไว้เยอะๆเพื่อภพภูมิต่อไปก็คือไปสู่สุคติภูมิ นะเกิดอยู่ใน มนุษย์นะในโลกมนุษย์เกิดอยู่ในสวรรค์ เกิดอยู่ในพรหมโลกแล้วก็สามารถที่จะ หลุดพ้นจากสังสารวัฏก็คือบรรลุมรรคผลนิพพานได้นี่คือผู้ไม่ประมาทและเห็นภัยในสังสารวัฏ